สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ 17 มิถุนายน 68 นะครับ เราพามาชมรถเข้าใหม่คันนะครับ คันนี้คือ Honda Steed 400 นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะ รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ก็เป็นรถมีทะเบียน 1 คันนะ ที่เราจะขายราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวฟังรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะครับ เรามาดูสภาพรถกันก่อน คันนี้ตัดสินใจซื้อเข้ามาเพราะว่า 1 โครเมียมค่อนข้างสวยนะ ล้อเรือเงาหมดชุดสีโอเคนะครับทรงรถโอเค ที่สำคัญมีทะเบียนเอามาขายในราคาสรรพสามิตได้นะ ทรงผมว่าดีนะ คันนี้มีโหลดมานิดนึงนะครับ เวลาขี่แล้วเท่อยู่ โครเมียมอะไรก็สวย ชุดสีก็โอเคนะครับ แล้วก็รถทรงเดิมนะ คนซ้อนนั่งได้ ไปไหน2คนได้นะครับ โครเมียมเงานะ เดี๋ยวให้ดูทีละล้อเลย เพราะว่าบางทีสตรีทหาล้อเงาเงาเนี่ยก็ต้องไปชุบนะ ชุบแม่งก็ล้อเนี่ยก็ประมาณ หน้าหลังก็เกือบหมื่นนะครับนะ เรามาดูสภาพโครเมียมก่อน เนี่ย ขอบล้อนะที่บอก คันนี้โครเมียมโอเค นะครับล้อ19นะยางก็ใช้ได้ นะครับ ซีลโช้คไม่มีรั่ว ข้างหน้าก็จะมีไฟหน้าเดิมไฟเลี้ยวแต่งนะข้างบนก็แฮนด์โหน10 นิ้วแล้วก็พวกชุดสายอะไรเนี่ย เขาเปลี่ยนมาของใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแล้วก็มีสายใหม่ด้วย ของใหม่ยกชุด นะครับ ข้างล่างครอบหม้อน้ำอะไรก็ สภาพสวยนะ เรามาดูโครเมียมเครื่องกันบ้างนะครับ เครื่องก็เงานะครับดูฝากรองนะครับฝาเครื่องนะ เงาจัดเลยนะครับ พวกพักเท้าอะไรก็สภาพดีนะ เหมือนเพิ่งชุบมานะครับ ชุดสีอะไรก็ สวยงาม นะถังเป็นถังเล็กนะครับ สตรีจะมีถังมีขนาดสองไซส์นะถังเล็กกับถังใหญ่อันนี้เป็นถังเล็กนะครับ ชุดสีสวยนะไล่ในบางโคลนมานะครับ ถัง ให้ดูความงาม นะครับฝาข้างก็โอเคครับ เบาะเดิมไม่มีขาดนะ เรามาดูโครเมียมล้อหลังบ้าง ท่อเนี่ยเป็นท่อแต่งที่ญี่ปุ่นนะครับเสียงไม่ดังนะ ดูขอบล้อ ล้อหลังสวยนะครับดุมสวย ไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ยาง โอเค นะ สภาพชุดสี นะอะไรตั้งแต่ตรงนู้น นะครับ โดยรวมก็ แต่มันอาจจะมีตำหนิบ้างนะ ตามภาษารถเก่ามีร่องรอยบ้างเนี่ย อย่างสะเก็ดตรงเนี้ย แต่ผมว่าเล็กน้อยนะ แต่ก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ บางโซ่อะไรก็เงาอยู่นะครับ มาดูโครเมียมฝั่งนี้ ฝาบนนี่สวยนะครับ พังของพังเท้าก็เหมือนชุบมาแล้วนะครับ ชุดสี ถังเงาจัด นะครับ เบาะไม่มีขาด นะ ข้างบนก็จะมีตุ๊กตาแต่งประมาณ 3 นิ้ว สวิตช์พัดลมแยกนะครับ ไมค์ใช้ได้ปกติ แฮนด์ 10 นิ้วนะครับ ตำหนิเนี่ยอาจจะมีแบบพวกร่องรอยตามการใช้งาน อย่างพวกสะเก็ดชุดสีบ้างนะครับ มันคือรถเก่า 20 ปีนะ ผมจะย้ำเสมอนะครับ คุณซื้อรถเก่า 20 ปีนะครับ เหมือนคุณเล่นรถเก่า คุณต้องรับให้ได้ก่อนนะ บางคนแบบเล่นรถเก่าบางทีแบบเฮ้ยตำหนินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อันนี้มองข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่ามันคือรถเก่า 20 ปี แต่ว่า มันก็ต้องมีร่องรอยบ้างแหละนะครับ มันขึ้นอยู่กับราคาที่ขาย อย่างคันนี้ถ้าผมขาย แสนขึ้นเนี่ย มันต้องเนี้ยบนะ แต่ราคาที่เปิดแบบเนี้ย ผมว่าสมเหตุสมผล นะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่อง นะครับ ระบบไฟอะไรขึ้นหมดนะครับ ไฟหน้าสวิตช์แยกนะครับ อยู่นี่ เลื่อนมาทางนี้ สูงต่ำใช้ได้ปกติ ครับ ไม่ใช้ปิดนะ ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวา ครับ เลี้ยวติดหมดนะ ไฟท้าย ไฟท้ายใช้ได้ปกติ ลองเบิ้ลเครื่องหน่อย รถสตาร์ทง่ายนะ คันนี้ รถจะมีโหลดมานิดนึงนะถ้าสังเกต บังโคลนหลังเนี่ยมันจะอมล้อหน่อย นะครับเวลาขี่เนี่ยเวลาผมว่ามันกำลังสวยนะครับโหลด กำลังแบบสวยงามนะไม่เตี้ยจนเกินไปนะกำลังดี นะครับ อ่ะ จบเรื่องสภาพรถรายละเอียดตัวรถนะ ทีนี้ คันนี้ที่ผมบอกนะครับคันนี้มีทะเบียนนะนี่ นะครับ เล่มทะเบียน นะครับมีเอกสารบัตรของเจ้าของนะครับไม่หมดอายุหมด71นะครับเล่มทะเบียนเอกสารบัตรเจ้าของมีครบแต่ คันนี้ภาษีขาดเกิน3ปี นะครับ ถ้าจะทำให้มันกลับมาถูกต้องเนี่ยคือถึงต้องไปชำระ ภาษีแล้วก็จดใหม่ นะครับแต่ว่าทางร้านเนี่ยขายในราคาเอกสารตามนี้เลยนะครับ คันนี้เราขายที่ 55,000 บาท นะครับ 55,000 บาทนะครับรถมีเล่มทะเบียนเลขคอเลขเครื่องตรงกันในเล่มทุกอย่าง นะครับภาษีขาดเกินเอกสารเจ้าของมีครบถ้าท่านจะไปจดใหม่ก็ถ้าท่านทำได้ก็เอาเลยนะครับมีเอกสารให้ครบถ้วนนะ 55,000 บาท ทีนี้สำหรับคนที่แบบว่า ผมมองอย่างนี้ คือ คันนี้เวลาเราออกไปใช้งานบนถนนเนี่ย มันมีทะเบียน นะครับเจ้าหน้าที่ขอดูให้เขาดูได้สำเนาได้เลยนะครับถูกต้องตรงกับตัวรถทุกอย่างนะครับถ้าจะผิดก็เรื่องภาษี นะ ส่วนใครจะไปทำไม่ทำแล้วแต่เลยนะครับ เราขายแค่ 55,000 นะครับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับตัวรถเนี่ยผมลองขี่แล้วบิดติดมือทรงสวยทรงโคตรดีเลยเวลาขี่เนี่ย นะครับโครเมียมเงาล้อเงานะ 55,000 บาทราคาสรรพสามิตเลยเผลอๆถูกกว่าสรรพสามิตอีกนะครับสนใจสอบถามได้ครับรายละเอียดเรื่องทะเบียนโทรสอบถามแล้วกันนะครับถ้าใครไม่เข้าใจนะครับก็สนใจสอบถามได้ครับ 55,000 บาทอยู่ไม่ไกลจัดส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะครับโอเคขอบคุณครับ